นี่แววเดี๋ยวนี้กินข้าวเสร็จก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์อย่างเดียวเลยนะนู่นน่ะไปช่วยน้องตำลึงล้างจานนู่น
จานมีแค่ไม่กี่ใบวันนี้ก็ให้น้องตำลึงล้างจานไปเถอะนานๆทีจะเห็นน้องตำลึงล้างจานสักครั้ง
ถ้างานพี่พันขึ้นห้องแล้วนะครับวันนี้รู้สึกง่วงนอนยังไงก็ไม่รู้
อะไรกันกินข้าวเพิ่งเสร็จจะขึ้นนอนแล้วนี่นะการบงการบ้านก็ไม่เคยทำสักทีช่วงนี้
จะมาทำการบ้านอะไรล่ะครับน้องแววพี่พันไม่ได้เรียนหนังสือบอกผิดคนหรือเปล่าครับนู่นไปบอกน้องตำลึงนู่นทำการบ้าน
มันใช่ที่ไหนล่ะมันคนละการบ้านกันที่พันเนี่ยมาแกล้งทำไม่รู้เลย
จ้าจ้างั้นก็ไปอาบน้ำให้ตัวหอมๆแล้วครับเดี๋ยวพี่พันขึ้นไปนอนรออยู่บนห้อง
ห้อยนอนยังไงก็นอนไม่หลับเลยทำยังไงดีวะวันนี้จะเป็นวันเราก็ไม่ได้นอนแต่ทำไมมันนอนไม่หลับวะ ออกไปเดินเล่นข้างนอกดีกว่า
พี่พันจ๊ะลงไปอีกหน่อยสิมันยังไม่โดนจุดเลย
ตรงนี้ใช่ไหมครับน้องแวว
ตรงนั้นเลยจ้ะพี่พัน อ๋อ พี่พัน
ดีไหม
อืม
เอพี่พันกับพี่แววยังไม่นอนกันอีกเหรอแล้วคุยอะไรกันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอยู่ไม่รู้เรื่องเลยช่างเถอะไปเข้าห้องน้ำดีกว่าเรา พี่พันจ๊ะแม่ นอนแต่เช้าเลยนะจ้าวันนี้ไปทำอะไรมาเนี่ยจ้าเมื่อคืนอมินไม่ยินนะ
เอ้าน้องตำลึงแกได้ยินได้ยังไงล่ะครับก็เห็นน้องตำลึงเข้าห้องนอนไปแล้วนี่
พอดีตำลึงนอนไม่หลับจากพี่พันเมื่อคืนก็เลยออกมาเดินเล่นข้างนอกเออว่าแต่เมื่อคืนพี่พันกับพี่แววทำอะไรกันอยู่เลยจ๊ะถึงนอนดึกจังและตำลึงก็ได้ยินพี่แววพูดว่าลงไปต่ำอีกหน่อยสิมันยังไม่โดนจุดเลยมันคืออะไรเหรอจ๊ะพี่พัน
อ๋อ เมื่อคืนนี้แววเขาให้พี่พันนวดหลังให้ไม่มีอะไรหรอกครับน้องตำลึง
พี่พันนวดเป็นด้วยเหรอจ๊ะถึงบอกว่านวดให้พี่แวว
นวดเป็นที่ครับน้องตำลึงแต่ก่อนพี่พันก็เป็นหมอนวดแผนโบราณมาก่อนใครปวดเมื่อยตามร่างกายหรือว่านอนไม่หลับพี่พันก็ช่วยได้นะครับ
เอาอีกแล้วเป็นหมอนวดอีกแล้วไม่รู้ว่าจะพูดจริงหรือเปล่า งั้นเอาแบบนี้ลองนวดให้ตำลึงดูหน่อยสิเมื่อคืนตำลึงนอนไม่หลับแล้วก็นวดตรงนี้แหละเดี๋ยวต้องไปนวดที่ไหนดูซิว่าถ้าพี่พันนวดให้ตำลึงตำลึงจะนอนหลับหรือเปล่า
นี่ไม่เชื่อกันเลยใช่ไหมครับน้องตำลึงงั้นก็มาเดี๋ยวพี่พันจะนวดให้ขึ้นมานอนบนแคร่เลย
เอาดีๆนะจ๊ะพี่พันมาดูซิว่าพี่พันจะพูดจริงหรือพูดโกหก
เออพี่พันว่ามันจะดีเหรอครับตอนนี้น้องตำลึงใส่กระโปรงอยู่นะ
ใส่กระโปรงแล้วมันจะเป็นอะไรหรือว่าพี่พันนวดไม่เป็นกันแน่
เอาเอานวดก็นวดวะก่อนอื่นต้องทำตามพี่พันบอกนะขั้นตอนแรกเราต้องยืดเส้นยืดสายก่อนโดยการยกขาขึ้นมาหนึ่งข้างอ้าวยกวายเต็มเต็มตาเลยเดี๋ยวยกขาไว้ก่อนพักหนึ่งนะครับเพื่อให้เส้นเข้าที่เข้าทาง
โอ้ยพี่พันตำลึงไม่ไหวแล้วปวดหลังพื้นแคร่มันแข็งไปเลยทำให้ปวดหลังมากเลยค่ะ
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราย้ายที่ไปนวดบนห้องน้องตำลึงแล้วกันตรงนี้มันนวดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เดี๋ยวรอบนี้ยกขึ้นมาสองขาเลยนะครับน้องตำลึง
ได้จ้ะพี่พัน อ๋อพี่พัน
บอกว่านอนไม่ค่อยหลับใช่ไหม เป็นไงล่ะทีนี้หลับสนิทเลย อี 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 อี